ค่ะคุณธิปกรคะขอถามคำถามแรกว่าทำไม
ครับ
LOTUS Mattress ถึงเลือกเจมส์จิมาเป็น brand ambassador คะ
ครับก็อย่างที่บอกตอนแถลงเมื่อกี้นะครับก็จริงๆด้วยชื่อเสียงที่ดีแล้วก็ไลฟ์สไตล์การรัก
เออ ฮะ
สุขภาพรักครอบครัวและสำคัญที่สุดคือคุณเจมส์จิเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูกับคุณแม่
อืม อืม
ซึ่งอันนี้เป็นคุณสมบัติหลัก
<laughs>
ของเราที่เรา ประทับใจที่สุดครับผม
ค่ะ
อืม
มันก็เป็นสัญลักษณ์แห่ง ความดีความอบอุ่นแล้วก็ การสัญลักษณ์ของ healthy product
อ่าฮะ
สินค้าสุขภาพของเราครับผม
วันนี้ร่วมงานเป็นไงบ้างครับกับพี่เจมส์จิ
ดีมากครับ
การถ่ายทำการอะไรต่างๆเนี้ยค่ะ
<laughs> เออ
<laughs> น่ารักมากครับครับน่ารักมาก
อย่าง VTR ก็เปิดมา โอ้น่ารักมากเลย
ครับครับต้องขอบคุณทีมงาน ของคุณเจมส์จิแล้วก็ ของบริษัทด้วยครับ
อืม
เต็มที่ครับผม
หลายคนอยากรู้ว่านวัตกรรม Cloudsensation มันคืออะไรเป็นยังไงคะ
นอนลอยครับ ครับคือจริงๆอธิบายยากต้องอยากให้ลองนะครับคืออย่างที่ผมบอกว่าที่นอนส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่แค่ที่นอนที่กั้นตัวเรากับพื้นหรือกั้นตัวเรากับเตียง
อืม
มันจะต้อง นอนแล้วตัวเราจะต้อง กระดูกสันหลังต้องตรงด้วยแล้วก็
อืม
ลอยเหมือนล่องลอยนะครับหลับลึกฝันดีนะครับแล้วก็เย็นสำคัญสุดต้องเย็น ต้องปรับอุณหภูมิให้เพราะถ้าอุณหภูมิเราร้อนไปเราจะตื่นกลางตื่นนะครับ
อืม LOTUS ก็ยังคงพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ครับเป็นก็ หยุดยั้งไม่ได้เพราะว่าจริงๆ เทคโนโลยีมันมีมาใหม่ๆตลอดนะครับก็ต้องทำยังไงให้สร้างพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้การเปลี่ยนชีวิตคนนี่หมายถึงว่า
อืม
สินค้าที่มีเทคโนโลยีที่ไปช่วยเขาตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่าการลงทุนเพราะจริงๆที่นอน ต้องบอกว่ามีราคาแพง
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเอามาคำนวณกับสิ่งที่เราได้เนี่ยผมว่ามันคุ้มค่าฉะนั้นมันต้องสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ถ้าไม่เปลี่ยนชีวิตไม่ต้องซื้อผมว่าไม่ควรซื้อครับ
อืม
เหมือนเรียกว่านวัตกรรมนี้มันเป็นมีข้อดีในการทำให้คนเราพักผ่อนได้เต็มที่อย่างเต็มที่
ใช่ครับผมใช่ก็เปรียบคล้ายๆกับก้อนเมฆ ครับ
ฝาก ให้ มาลูก
เจมส์จิก่อนนะ
ให้คุณดิปกรฝากก่อนก็ได้ค่ะกับการ
ก็
มีเจมส์จิมาร่วมงานในครั้งนี้
ครับก็ฝาก คุณเจมส์จิ ไว้ในอ้อมใจแต่ทุกคนรักเจมส์จิอยู่แล้วแหละเนาะแล้วก็ขอบคุณ ลูกค้า ทุกท่านนะครับในประเทศไทยที่แล้วก็ในต่างประเทศที่เป็นแฟนคลับที่นอน LOTUS แล้วก็ให้การสนับสนุนเราครอบครัวของเรามาเป็นอย่างดีทำให้เราเติบโตอย่างยั่งยืนมาถึงทุกวันนี้นะครับขอบคุณมากครับผม
เจมส์จิครับฝากหน่อยนะ
ฝากที่นอน LOTUS ด้วยครับผมก็ คือจริงๆแล้วเราใช้เวลากับการนอนค่อนข้างเยอะครับแล้วการลงทุนที่นอนสักอันหนึ่งที่ดีเนี่ยผมว่ามันสามารถเปลี่ยนคุณภาพชีวิตในทุกๆวันได้จริงๆครับก็อยากให้มาลองกันครับอยากให้ลองกันจริงๆเลยครับที่นอน LOTUS ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนนะครับ
เป็นแบรนด์ ambassador ของแบรนด์นี้ด้วยเดี๋ยวค่อยถามแฟนเจมส์จิคำเดียว ใช่ บ้านหนูก็ LOTUS ทุกห้อง ทุกที่นอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตั้งแต่แม่ยันลูก
โอเคไหมลูกโอเคไหม
โอเคไหมคะ โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจที่ได้เจอ